มาจ้ะทุกคน <laughs> มื้อนี้เฮ็ดสองคลิปเลย ลงครัวตอนเช้า ตอนแลงกินข้าว มากินข้าวนำแม่ตู้แม่ตู้มีอันนึงสิให้เบิ่งเด้อค่ะทุกคน เอ่อ ลูกค้าเพิ่นมาเอิ้นว่า เอ่อ พริกกรอบพะนะ พริกกรอบเนี่ยทุกคน คือว่าเผ็ดหูตูบ แม่ตู้เอามาก็เลยมาแกะกินเบิ่ง เผ็ดเผ็ดแต่ว่าถ้าถ้าเอาน้ำน้ำมันมันจักหน่อยนึงมาราดเข้ากะก็พอได้อยู่แต่ว่าแม่ตู้ว่ามันบ่เค็มอ่าเฮาอาจสิเอาเกลือนะคะ เอาเกลือราดลงไปจักหน่อยนึง ตานี่แหมทุกคน แต่กะแซ่บของเขาอยู่ล่ะ ถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บ เนี่ย ทุกคน เดี๋ยวเบิ่งแม่ตู้สิลองกินอันให้เบิ่งมันมันพริกเป็นพริกกรอบเด้อเดี๋ยวสิอันเอาลงลงจักหน่อยเบิ่งดูเอาละเอาเห็นแต่แนวกินนี่ล่ะบ่ต้องเห็นหน้าแม่ตู้ดอกอ้าวนี่เลยนี่เลย แม่ตู้มีบักเขือพร้อมนี่บักเขือลายกบนะคะ นี่ กับอันต้มยำแม่ตู้แหมต้มยำเบิ่งดูนี่แม่ตู้ใส่น้ำพริกเผา ตอนแรกต้มพอดีอยู่ กุ้งบ่จ่อยปานนี้ อุ่นไปอุ่นมา <laughs> แล่นไปแล่นมาก็เลยเหลือตัวน้อยส่ำนี้มาเด้อจ้าทุกคนกินนำแม่ตู้เด้ออืมอืมแป๊ะตายบ่ได้กินข้าวโดนแล้วหมายถึงว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปกินข้าวโดนเติบ อันนี้เป็นกุ้งไส้น้อยเด้อทุกคนแม่ตู้กุ้งไส้น้อยปกติอันนี้แม่ตู้สิกินเองไส้ใหญ่แม่ตู้จะขายโลละสามสิบสองออยน่ะแม่ตู้สิเอามาขายกุ้งไทเกอร์แม่แบล็คไทเกอร์อากาศหนาวๆแม่ตู้อยากซดผักชีก็มีอยู่แต่บ่มาใส่แต่นั่งแล้วนะเดี๋ยวไปกินเถาอยู่เถียงนาก็บ่ได้แล้ว <coughs> เถียงนาแม่ตู้เอาไปนอนแล้ว <laughs> แม่ตู้ไปเอาไปเฮ็ดนอนแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีของหวานเนี่ยแม่ตู้ให้เบิ่งของหวานเฮ้ยเอาโอ้นี่แปะกล้วยของ เอส แอนด์ พี เดี๋ยวแม่ตู้เบิ่งคักๆก่อนนี่จ้ะแซ่บของเพิ่นอยู่เด้ มันเบิดอายุแล้วแม่ตู้สิเอามากินแม่ตู้สิได้เบิดอายุก่อนมันอีก <laughs> โอ้หวานแซ่บของเขาเลยอ่ะ อืม บ่ต้องเห็นหน้าแม่ตู้เนาะเห็นแต่แบบเนี้ย เบิ่งดูหลักฐาน <laughs> เฮ็ดคลิปค้างไว้ ตอนนี้สี่โมงแล้วนะทุกคนแม่ตู้ปิดครัวแล้วแม่ตู้บ่เฮ็ดละ <coughs> ไปทีละนิดทีละหน่อย กินต้มกุ้งก่อนต้มยำร้อนแล้วก็จั่งสิลองกินอันนี้ให้เบิ่งเนี่ย บักพริกกรอบเพิ่นเอิ้นบักพริกกรอบ ลูกค้าเพิ่นโอ้แซ่บหลาย ลูกค้าฝรั่งแล้วก็มากินเผ็ดเนาะ อืม พาไปเบิ่งลูกค้าก่อน แม่ตู้ต้มไข่ไว้พู้นสิเฮ็ดไข่ลูกเขย เดี๋ยวแม่ตู้สิมาลองกินอันนี้ทุกคน จริงๆมันก็กินแล้วแหละ แต่ว่า สิมาลองให้เบิ่งว่า ผู้คนก็ นิยม เพราะว่ามันกรอบทุกคน มันเป็นพริกที่กรอบอยู่ในน้ำมัน แต่ว่ากินซ่วงเจียแห้งเยอะมากเลยกินซ่วงเจียน่ะพริกพริกจีนน่ะ พริกพริกพริกเสฉวนหรืออะไรสักอย่างหรือพริกจีนแม่ตู่ก็บ่ค่อยสันทัดแต่กินคือแม่ตู่คือว่ามันคือบักแท่นแหมบักแท่นบ้านเฮาบัก เอ่อ ภาษาเหนือเพิ่นเอิ้นอะไรก็หมากหมากแค้นบ่ ภาษาเหนือเพิ่นเอิ้นอะไรฮึ หมากแค้น ที่เพิ่นมาใส่พริกลาบอ่ะทุกคน แม่ตู่ก็เอิ้นแต่ซ่วงเจีย อืม มาบาดนี้ ลองกิน อืม อยู่ได้ดิโอเคเดี๋ยวแม่ตู่ไปคิดเงินก่อน มาจ้ะทุกคนแม่ตู่สิลองให้เบิ่ง บักพริกเนี่ยมันจะกรอบนะคะทุกคน มันจะกรอบมิน่าล่ะแบบว่า ผู้คนเพิ่นกะเพิ่นกะชอบนะ เอาใส่ใส่หน่อยเดียวก่อนเด้อ เผ็ดเติบใส่หน่อยเดียวก่อน แม่ตู่ขอเติมน้ำปลาน้ำปลาพริกของแม่ตู่บ่เผ็ดดอกเพราะว่าแม่ตู่บ่ได้ตำเพียงแต่ว่าสับเอาลางคนเพิ่นละบ่กินเผ็ดแม่ตู่ก็เลยเออใครอยากกินเผ็ดก็กินตอนบักพริกไป เนี่ยใส่ละมีดผู้ขา อ่ะ นั่งไปนั่งมา <laughs> ไปหันมามีดเสีย มาได้จ้ะทุกคนนี่มันมันก็สิเป็นว่าอารมณ์ประมาณว่าบักพริก บักพริกที่เจียวในน้ำมัน อืม มันก็แซ่บดีอยู่แต่ตีว่ามันเผ็ดนั่นแหละ หอมหอม เป็นกับอันเนี้ย ต้มไก่บึบๆอยู่หั่น มะเขือลายกบแม่ตู้มัก อืม มันจะรู้สึกซ่าๆอยู่ที่ลิ้น บักแทน อ่าแม่ตู้เอิ้นบักแทน มันจะซ่าๆคล้ายๆกันกับไอ้ มะหมาดมาดแหม มะหมาดมาดเป็นภาษาเหนือแท้ๆหมายถึงเม็ดไอ้เนี่ย เม็ดที่เพิ่นมาใส่พริกลาบแหม บักแทน ไม่อื่นได้หรอก ทีละน้อยเด้อจ้ะทีละน้อยเด้อ แต่ว่าถ้าผู้ใดกินเผ็ดได้เพิ่นก็ใส่เต็มที่เลยนะ <laughs> ต้องเอาน้ำปลามาเหมือด มักไผมักมันคือว่าเนาะ อืม แปรตาย ตายพี่ดีกว่าตายจอย <laughs> อืม พริกกรอบ <coughs> น้ำปลามาโรย เงาบะเขือ อืม อืม ใส่พริกเสฉวนจีนลงไปน้ำปลาโทษ อ่า crispy chili ต้มยำไม่กูด อืม โอเคจ้ะทุกคนแม่ตู่ขอลาไปเด้อ ครับพริกอันนี้ พริกกรอบ แค่น้ำมัน กินกับข้าวก็แซ่บดีกินเที่ยวน้อยค่ะมันเผ็ดแห้ง แม่ตู่ไปก่อนนะจ้า งั้นมาเจอกันแม่ตู่ไหม